สวัสดีเช้าวันพุธที่ ห้า มกราคม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศของบ้านเราประจำวันที่ ห้า มกราคมค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคนกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ลมหนาวเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้า ส่วนกลางวันไม่ต้องพูดถึงค่ะ แดดเริ่มแรงอากาศอุ่นขึ้น สำหรับภาคใต้ฝนลดลงคลื่นลมเบาลงค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ อากาศดีทุกภาคค่ะ ตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ห้า มกราคมค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังปานกลางค่ะ แต่ก็ยังคงทำให้บริเวณภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดภาคเหนือนะคะ สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลาง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส และยอดภูก็มีอากาศหนาวด้วยค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับภาคใต้นะคะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนบางแห่ง อยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ ส่วนคลื่นลมนะคะ ก็เบาลงค่ะ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย